สวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้ำยามาพ่นตัวหนอนที่ต้นผักนะคะ ในขวดนี้ก็จะมีน้ำยายาเส้นค่ะ แล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ผสมซันไลต์ลงไปนิดนึงนะคะ เอามาพ่นตัวหนอนค่ะ จะฉีดทุกวันหรือว่า 2 วันฉีดครั้ง 3 วันฉีดครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าฉีดแล้วหนอนหายไปหรือว่าเบาบางไปก็บีก็จะมาทำวิธีทำให้ดูนะคะว่าใส่ยังไงแบบไหนนะคะ ตัวน้ำยา หนอนเยอะมากๆ กำจัดเสียบ้างค่ะ พวกเราก็ต้องกำจัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราไม่ใช้สารเคมีค่ะ คนยังไม่ทันได้กินเลย หนอนกินแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ได้กินนะคะ นี่ขนาดกลางคืนช่วงดึกๆ มานั่งหาแล้วนะคะ หาหนอนบ้าง หาหอยทากบ้าง ฉีดไปเลย ไม่มีสารเคมีฉีดได้ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงบีจะมาทำวิธีทำน้ำยาให้ค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ